เมืองไทยนะครับบนถนนนะมีสะเก็ดหินเยอะแยะมากมาย ถ้าคนรักรถก็อยากป้องกันก็นี่เลยติดฟิล์มที่ไฟหน้านะครับ แล้วก็กระโปรงหน้าแบบนี้นะครับช่วยได้เยอะเลย เพราะว่าฟิล์มเนี่ยอย่างเช่นติดที่ฝากระโปรงก็กันสะเก็ดหิน ส่วนไฟหน้าสะเก็ดหินด้วย แล้วก็ป้องกันโคมไฟหน้าเหลืองด้วยนะ มันดีมากเลย อย่างเช่นถ้าเราทำเป็นรอยแบบนี้ แบบนี้นะครับ ก็เห็นไหมก็เห็นไหมเป็นรอยแบบนี้สักพักหนึ่งก็จะหายนะครับ มันจะคืนตัวในการซ่อมตัวเองจากความร้อน เช่นแดด ก็ไปกินข้าวทานกาแฟก็หายเลย แต่ถ้าเกิดเราต้องการเร่งหน่อยก็คือใช้ไดร์ความร้อนเป่าก็ดีขึ้นนะครับ คันนี้ทำภายนอกแล้วก็ยังมีภายในนะครับ ตรงคอนโซลด้านหน้าที่เป็น Piano Black อันนั้นก็มีนะฮะ เห็นไหมก็เหมาะมากเลย ก็ทำให้เพราะ Piano Black เนี่ยถ้าเราเอาผ้าเช็ดบ่อยๆบางทีมันก็เป็นรอยนะ อันเนี้ยถ้าใครสนใจนะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คนที่ออกรถไปแล้ว หรือว่าต้องการติดเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้ครับที่แม็กได้เลย